มันยังไม่ ready อ่ะ น้องน้องยังเด็กเกินไปนะ ปีนั้นก็ ก็แอบคิดว่าจะเข้ารอบ แต่ก็ตกรอบ ผิดหวัง ผิดหวัง แล้วปีนั้นฟิลิปปินส์ ปีฟิลิปปินส์ก็ได้ ได้รอง ได้รอง หนึ่ง เกือบมง ใจเกือบขาด แล้วปีนั้น ยู เอส เอ ก็มงนะโอลิเวียคาโปเนาะก็ก็แบบหน้าสวย แต่ว่าตัวเตี้ยอะไรอย่างเงี้ย ก็ปีนั้น ยู เอ จัดเองมงเอง เนาะมงในบ้าน อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เซอร์ไพรส์อยู่ นึกว่าจะเป็น ใจคิดว่าจะเป็นอีเลเน่นะ อีเลเน่คือแบบดูเมาแมวดูมั่นใจมาก แต่ตอบคำถามมันเขาตอบพลาดจริงๆ ถ้าจำไม่ผิดอีเลเน่ได้คำถามเกี่ยวกับ การเมืองเกี่ยวกับกฎหมายอะไรเงี้ยคำถามมันยาก ส่วนสาวจีนก็เข้า top ห้าไปตามคาด เออ จริงๆ ปีนั้นอะกระแสว่าจีนจะได้ด้วยซ้ำแต่ว่าแบบจีนพอเข้าไปตอบคำถามแล้วแบบตอบออกนอกอ่าวนอกโลกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ ดูดูตอบคำถามไม่ได้แต่การเดินคือนางดูชิคดูนางแบบดูขาสวยดูสูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าจำไม่ผิดแล้วหลังๆนางก็ไปออกรายการทีวีแล้วก็มีดราม่งดราม่าอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่าง แต่ว่า อ่านติดตามในมิสพัทของมิสยูนิเวิร์สเขาก็แบบมีกระแสเนาะ อืม เอ้ย ไม่ใช่ดีวะสองพัน สองพันสิบสองไม่ใช่จีนนะวะสองพันสิบสองที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ยู เอส เอ ที่สอง เยฟิลิปปินส์ที่สาม เวเนซุเอลาอันที่สี่ที่ห้าใครวะ จำไม่ได้ประมาณนี้ คืออันนี้อันนี้เล่าแบบความทรงจำนะมันไม่ได้มาเปิดวิกิพีเดียให้จะให้ให้ให้ฟังแต่ว่าอย่างเวเนจำได้แบบชุดมึงจัดธีม คริสต์มาสใช่ไหมได้เลยอีเลเน่จัดชุดสีเขียวต้นไม้ต้นคริสต์มาสมาเลยอย่างเงี้ยก็แบบเออสนุกดีปีนั้นเป็นปีที่สนุกมากปีหนึ่งนะ อืมที่จัดแต่ว่าถ้าถ้าถ้าเทียบกันเราชอบปีสองพัน สิบเอ็ดมากกว่าสองพันสิบสองอืมแล้วก็ท้ายสุดโอลิเวียคัมโปก็มงไทยก็ตกรอบอีกทีฟิลิปปินส์ก็ได้รองอันดับหนึ่ง ปีนั้นถ้าจำไม่ผิดเหมือนกับมีเริ่มมีจัดเป็นวิววิววิ่ง แฟนคลับอะไรเงี้ยคือไปดูด้วยกัน แล้วถ้าจะ ถ้าจะไม่ผิดปีนั้นปาวีแห่งมิสโซโลจีมาดูด้วยเขาก็ดีใจน้ำตาไหลอะไรเงี้ยพวกเราส่วนอีตั้งไทยก็แบบตกรอบ ก็แบบเออ ก็ก็แพ้ฟิลิปปินส์อีกรอบหนึ่ง ก็ไม่เป็นไร ก็ตามนั้นก็ก็พอรับได้นะพอรับได้เพราะว่าเขาทำได้ดีกว่าจริงๆจริตจะก้านเนี่ยยาย จานีนนะรองอันดับหนึ่ง ที่เป็นฟิลิปปินส์ก็ ก็ ก็ต้องให้อ่ะเป็น signature จริงๆแต่ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดทำไมแพ้โอลิเวียคัมโปอะไรเงี้ยอืม แล้วพอปีสองพันสิบสาม สองพันสิบสามเนี่ยคือ เอ้ย ตั้งแต่ สองพันสิบสอง นะ ที่ ที่คุณแดงออกมาจากช่องเจ็ดเนาะ เปลี่ยนจากเป็น Miss Thailand Universe เป็น Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบสอง อืม แล้วคราวนี้ ปี สองพันสิบสาม เนี่ย รับสมัครที่สยามพารากอนนะ Miss Universe Thailand รับสมัครที่สามสยามพารากอน แล้วก็ไปดู สมัยก่อนจะมีแบบ walk in ไปสมัครอะไรเงี้ย อืม แล้วก็จะไปลุ้นหน้างานว่าจะมีใครมามืดคนไหนมาสมัครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วจำได้ว่าปีนั้น อ๋อ มี มีสมัครเคาน์เตอร์ด้วยนะ เคาน์เตอร์ บี เอส ซี พอลลี่อ่ะ อ่ะ พรฟ้า ตอนนี้เป็นพร พร พรฟ้า อ่ะ พูดถึงพอลลี่ดีกว่า ใช้คำว่าพอลลี่นะ เพราะว่าปินเขาจะชื่อพอลลี่ พอลลี่ก็สมัครมิส มิส อ่า ที่เคาน์เตอร์ บี เอส ซี แต่ว่าคนอื่นก็ไปสมัครที่เคาน์เตอร์อะไรเงี้ย ที่ อ้อ ที่ ที่แบบ ที่กองประกวดจัดที่พารากอน เออ แล้วเราอยู่ใน moment ที่ชาลิตาแย้มวนัง เดินเข้ามาประกวด สาวผมยาว แบบยาว สาวผมยาว สีดำ ผมตรงแสกกลาง ใส่ชุดสีขาว ผิวสีแทน สูงประมาณเกือบร้อยแปดสิบ คือ คือเรากับคนที่อยู่ในงานก็คือจบละ การประกวด Miss Universe Thailand สองพัน สองพันสิบสาม จบแล้ว ตั้งแต่วันที่ชาลิตาแย้มวังนัน วันนางเดินเข้าไป เดินเข้าไปสมัคร คือการประกวดจบแล้วจริงๆ คือแบบ เฮ้ย ช้างเผือกมาจากไหนเนี่ย คือ แล้วแบบยิ่งรู้ว่าได้ ได้ ได้ฟัง เราเป็นคนแรกนะที่ได้สัมภาษณ์เขา อุ๊ย ขี้โม้นิดนึง แต่ แต่ไม่ ไม่รู้ว่าคลิปมันยังอยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นใช้เป็น บี บี หรือว่าเป็น iPhone หรือว่าเป็นอะไรถ่าย แต่แบบเราอะเป็นคนแรกที่ได้สัมภาษณ์ ได้ถ่ายรูปออกมา แล้วแบบรู้สึกว่าปิดจ็อบ ปิดจ็อบเลย พอแบบ พอรู้ว่าเขา เขามาจากโคราช จบป.ตรีจาก อ่า จากสุ อ่า ม.สุรนารีนะ ม.โคราช อืม เพราะว่าบ้านเขาอยู่นู่น แล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาโทที่อังกฤษ Bournemouth University แล้วแบบผู้สูงเกือบ ร้อยแปดสิบ ผิวสีแทน หน้าไทย ตาโต สวย แล้วก็แบบพูดจาดี มีการศึกษา คือปิดจ็อบ ปิดจ็อบ ปิดจ็อบการประกวด อืม ปิดจ็อบการประกวดนะ แล้วก็พอเข้าประกวดมาก็จะมีน้อง รองหนึ่ง นุ้ยถ้าน้องมาฟังน้องมันจะโกรธทำไมจำชื่อน้องไม่ได้วะจีจี้ชนทิชาเที่ยงธรรม เอาจริงๆสองพันสิบสามคือเป็นปีที่เราสนิทกับนางงามมากที่สุดนะ <laughs> จีจี้ชนทิชาเที่ยงธรรมเนาะก็เป็นตัวเต็งอีกคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยหรือว่าจะมา มาปาด ดรชลิตาอย่างเงี้ยตอนนั้นชลิตายังไม่เป็นดรไอ ลิลิต้ายังไม่เป็นด็อกเตอร์นะลิต้ายังไม่เป็นด็อกเตอร์ตอนนั้นเขายังยังเพิ่งจบปโท แล้วก็มาประกวดแล้วก็แบบประกวดเต็ม max คืออ่ะเมื่อก่อนอ่ะรับสมัครคืออายุแค่ยี่สิบห้าปีเท่านั้น อืมไม่ไม่ไม่ได้อายุเยอะเหมือนสมัยนี้เนาะ สมัยก่อนคืออายุแบบยี่สิบห้าปีเขาแบบเหมือนยี่สิบห้าปีพอดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ แล้วก็มีแพรวาที่ตัวสูงแต่ก็แบบจีจี้แพรวาเนี่ยเหมือนกับเด็กเพิ่งที่จบมหกแล้วก็สอบติดมหาลัย เออ แล้ว อ่ะก็เป็นสี่คนแล้วเนาะ ก็มีจำปาจำปาที่แบบเป็นลูกมาจากอาร์เจนตินาหรืออะไรอย่างเงี้ยพูดภาษาสเปนได้ จำปาคือ คือคนที่ไปประกวด The Face อะไรนะที่เขาใช้มาย่ามาย่าเออใช้คำว่ามาใช้ชื่อมาย่าแต่คือเมื่อก่อนเขาใช้ชื่อจำปา แล้วก็มีเล็กสุนิพรที่แบบทำได้ดีในรอบชุดว่ายน้ำแล้วแบบทำให้แบบเป็นมามืดเข้าห้าคนอะไรอย่างเงี้ยเออเขาแบบ top ห้าเป็นนั้นก็จะมีดรชาลิตาเป็นคนมง จีจี้รองอันดับหนึ่ง อันดับรองอันดับสองแพรวารองอันดับ สาม รองอันดับสามจำปาหรือว่า นั่นแหละที่ประกวด The Face แล้วก็ รองอันดับห้าเป็น เออรองอันดับสี่คือที่ห้านะครับเป็น เป็น เล็กสุนิตา เล็กสุนิตาที่แบบตัวสูงหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยอืมเราก็เลยแสดงเราเราตามดูกิจกรรมตามไปดูที่เขาไปไหว้วัดพระแก้วอะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกแบบ อินกับการประกวด Miss Universe Thailand ปีนั้นมากแล้วก็แบบอินจริงๆอินอินมากแล้วก็แบบ ทำให้สนิทกับนางงามปีนั้นมากส่วนดราม่าของปีนั้นก็พอลลี่เนาะเอาเอาเป็นพอลลี่แล้วกันไม่ไม่ไม่พูดถึงเหมือนเหมือนสภาวะใช่ไหมเรียกปีนั้นเรียกว่าพอลลี่อะไรอย่างเงี้ย อืม พอลลี่ ก็แบบตกรอบแรกอะไรเงี้ยเหมือนกับมีดราม่าไปตามดูแล้วกันครับไม่ไม่ไม่ขอพูดลงรายละเอียดแล้วกันเพราะว่าเรื่องมันผ่านมาแล้วแล้วเขาก็เปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึงเป็นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยละ อันนั้นก็ไปติดตามกันเองแต่ท้ายสุดแบบม้วนเดียวจบ ม้วนเดียวจบจริงๆในปีสองพันสิบสาม แล้วเราตัวเราอะ เป็นติ่งลิต้าเลยคือแบบใช้คำว่าติ่งเลยแหละแบบเป็นตลตอ่ะตั้งตลตขึ้นมาเลยเป็นติ่งดรชาลิต้าแบบอ๋อยังไม่ด็อกเตอร์นะตอนนั้นเขาไม่ด็อกเตอร์ เป็นติ่งลิต้า แล้วก็แบบติดตามส่งของ จัดแจงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือสมัยก่อนนะสมัยก่อน เวลาดูนางงาม มันไม่เหมือนสมัยเนี้ยสมัยนี้คือแบบ นางงามเข้าทีมพี่เมื่อก่อนใช้คำว่านางงามมีพี่เลี้ยงแต่สมัยเนี้ยนางงามเรียกว่ามีทีมพี่เลี้ยง คือมันต่างกันนะครับคำว่าทีมคือแบบ facility อะไรมันพร้อมหมดสมัยก่อนคือนางงามมีพี่เลี้ยงเสร็จพอพอจะไปต่างประเทศเนี่ยก็จะมีการส่งต่างหูให้นางงามอะไรอย่างเงี้ย มีการส่งกำไลมีส่งเครื่องประดับช่วยนางงามอะไรเงี้ยสมัยก่อนมีอย่างงี้นะสมัยก่อนมีอย่างงี้นะ เออแล้วก็แบบเป็นคนช่วยรวบรวมแล้วก็ส่งให้ดอกเตอร์ชาลิตาแบบคนนั้นคนนี้ฝากมาอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วไม่อยากบอกเลยว่าแอบซื้อต่างหูให้ ให้ลิต้าใส่ด้วยแล้วลิต้าก็ใส่ในรอบ ชุดราตรี preliminary เพราะว่าต่างหูเข้ากับชุด เมื่อสมัยก่อน สมัยก่อนสมัยก่อนเอ่อ จะมีการเปิดตัวชุด ชุดไทยกับชุดราตรีไม่รู้เปิดทำไมก็ไม่รู้เนาะงงไหม แทนที่จะเก็บเป็นความลับแต่สมัยก่อนคือต้องมีการแถลงข่าวเป็นจริงเป็นจังเลยอะว่าแบบ ปีนี้เราจะเอาชุดนี้ไปแข่งอะไรเงี้ยเออไม่รู้จะแทนที่แทนที่มันจะเป็นความลับนะเนาะแต่มันก็แบบ แต่มันก็ ไม่ลับอะ <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงก็แทนที่จะเป็นความลับเพื่อไม่ให้คู่แข่งรู้ว่าเราจะใส่ชุดอะไรไงแต่ว่าเมื่อก่อนก็ เออก็ก็เป็นอย่างนั้นนะครับก็ ชุดลิต้าจำได้ชุด firework แต่ชุดละชุดไทยก็ ชุดเกี่ยวกับอุบะ ไม่ใช่อุบะนะอุบะที่แบบว่าพวงดอกไม้แต่ทำออกมาแล้วแบบ งง ไม่สุอ่าอะไรไม่ดราม่าแล้วกันแต่ว่าพอไปประกวด Miss Universe ปีนั้นเป็นอีกปีที่จัดสนุก จัดสนุกแล้วเราติดตามสนุกมาก ปีนั้นจัดที่ประเทศรัสเซีย โดยมหาเศรษฐีชาวรัสเซียที่เป็นเชื้อสายอาเซอร์ไบจันจัดเนาะ แล้วก็พ่อกับลูกเขาจัดกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีมีตาลูกเขาขึ้นไปร้องเพลงด้วยถ้าจำไม่ผิด แล้ว ปีนั้นจริงๆเรามีความหวังมากนะเพราะว่าด้วยโดยโดยโดยเนื้อผ้าของ ของตัวลิต้าคือแบบโหภาษาก็ได้ความส่วนสูงความสวยหน้าไทย exotic ได้หมด แต่ปีนั้นน่ะ เรามองว่า มันดราม่าเยอะเกินไปทั้งคนที่ชอบ และไม่ชอบ ทั้งกระแสที่จะมีตัวย่อแล้วกัน เอ่อ ม มอ ที่กระแสอะไรอย่างเงี้ยคนดราม่าดราม่าดราม่าแต่เป็นปีที่แบบ เริ่มมีการไปส่งนางงามเยอะมากแล้วปีนั้นน่ะ เราได้ไปส่ง ไม่ได้จะส่งธรรมดาด้วยสิ เป็นปีที่แบบมีการแจกสายสะพายมีมีคนสปอนเซอร์นั่นแหละคือแฟนคลับลิต้าแบบเยอะมากคือความความหวังมมงสามที่รอคอยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็แบบมีการไปแจกสายสะพายแล้วแบบสามร้อยเส้นนะคิดดู คิดดูว่ามีการแจกแจกสายสะพายสามร้อยเส้นในปีสองพัน สิบสามที่แบบ โซเชียลมันยังไม่ได้บูมขนาดนี้การเข้าถึงก็ยังไม่ได้บูมขนาดนี้เราต้องแบบไปช่วยแจกสายสะพายแบบคนไปแบบรอที่ไปรอส่งที่สนามบินเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเป็นอีกปีที่ประทับใจแล้วก็คนก็แบบลิต้าลิต้าเชียร์สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย อืมแต่ว่ากระแสนางงามปีนั้น ในไทยมันก็ยังไม่ขนาดเนี้ยอืมสื่อหรือว่าการเข้าถึงก็ยังไม่ขนาดนี้ เนาะแต่ว่าก็เป็นหูก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่แบบไปส่งนางงามเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปส่งก็ enjoy กันอืมแล้วก็เก็บตัวที่รัสเซียก็แบบหารูปยากเหมือนเดิมตามประสานางงามไทยแล้วก็ตัวลิต้าเองก็ไม่ค่อยเล่นโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขา คือเขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนที่แบบ ชีวิตมีพร้อมอยู่แล้วอะเขาเลยไม่ต้องการความ ฟังอะไรลบๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันตรงข้ามกับนางงามฟิลิปปินส์ที่ เวลาที่ฟิลิปปินส์ส่งออกอย่างเงี้ยนางงามเขาจะ full support from fan ก็คือเหมือนว่าแบบดีไม่ดีกูอวยไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ประเทศไทยคือแบบมีคนดราม่ามีคน มีคนตามด่าอะไรเงี้ยก็เยอะ ตามด่าด้วยความหมั่นไส้ก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย ทำให้แบบลิต้าก็เอาจริงๆคือ ตัวตัวลิต้าเองเราเรามองว่า ไม่ได้ enjoy กับการประกวดเท่าไหร่แต่ว่าแต่ด้วยความที่แบบคนติดตามเยอะนะปีนั้นก็หวังว่าแบบจะได้จะได้เข้ารอบอะไรเงี้ยแล้วจำได้มีเจ๊ขุยที่เป็น ที่เป็นตลตสาขารัสเซียนะก็คือแบบ คนที่ชอบเป็นแบบเหมือนเศรษฐีรัสรัสเซียที่เป็นเซเลบรัสเซียที่ไปดูการประกวดดูเวลามีอีเวนต์ต่างๆเขาก็จะไปดูแล้วเขาก็จะถ่ายรูปลิต้ามาส่งอะไรเงี้ยจนคิดว่าผมคนนี้เชียร์ลิต้าออกนอกหน้ามากอะไรอย่างเงี้ย อืมจะเป็นฉายาเจ๊ขุยเจ๊ขุยแต่จริงๆคือเขาชื่อคุยอะไรสักอย่างที่มันภาษารัสเซียมันอ่านออกแต่เพียงแต่ว่าแบบอ่านว่าก็เลยเรียกว่าเจ๊ขุยเป็นเป็นตลตสาขารัสเซียอะไรอย่างเงี้ย แล้วลิต้าก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆแต่ว่าได้ทำน้อย อืม เหมือนกับเช่นแบบมีเดินแบบของ ของ Mercedes-Benz อะไรอย่างเงี้ยทีแรกมีชื่อของไทยแต่แบบอยู่เฉยๆก็แบบ อ่าเรา เราไปรู้มาเอาลิต้าไม่ได้ไปอะไรเงี้ยแบบดราม่ามากอยู่เฉยแบบโดนไทยโดนตัดออกอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเดิน prelim ก็ เอาเป็นว่ามันก็รับรับรับ รับสภาพแต่ว่าแบบเออเรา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 เข้ารอบยากอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแล้วผลออกมาก็ไม่เข้ารอบจริงๆแล้วปีนั้นก็เป็นปีที่งงมากว่าใครจะมงเพราะว่ากระแสจริงๆก็จะมีโปแลนด์นะแต่ว่าโปแลนด์ก็ตกรอบแรกนะสาวโปแลนด์ตกรอบแรกรัสเซียเจ้าบ้านตกรอบแรกอืมแล้วคนที่ที่มงกลับกลายเป็นเวเนซุเอลาเป็นป้าหมอนที่แบบไม่ได้มีกระแสคิดเรียกว่าคิดดูแล้วกันว่าแบบแฟนนางงามเรียกป้าตั้งแต่ยังไม่มงอ่ะหมายถึงว่าแบบเป็นป้าหมอนน่ะมอลลี่แกมเบรามารีเอสเลอร์นะจำได้คือแล้วจับมือกับสเปนที่แบบหน้าสวยชิคอะไรเงี้ยแต่ป้าหมอนมงป้าหมอนงงตัวเองว่าเอ้ากูมงเหรออะไรอย่างเงี้ยคือปีนั้นแบบปีนั้นก็แบบสนุกในการในการติดตามแล้วก็ทายยากมากเพราะว่าใครมงเพราะมันเอาจริงๆปีนั้นคนสวยน้อยนะ <laughs> เอาจริงๆคนสวยน้อยแต่ว่าจะมีเกรซบิเทนมั้งที่สวยอีกคนนึงเกรซบิเทนก็สวยใหญ่ฟิลิปปินส์ก็ไม่น่าเข้าห้าใหญ่ชุดเหลืองอะไรของเขาก็ไม่รู้มันไม่เห็นจะสวยเลยแต่ก็เข้ารอบห้าตามภาษาฟิลิปปินส์เขากระแสเขากำลังมาเขากำลังหุงขึ้นตอนนั้นก็ต้องยอมรับแต่ท้ายสุดป้าหมอนมงแบบงงงงงแต่พอพอพอมงแล้วอ่ะกลับกลายเป็นนางงามจักรวาลที่ตัวเราและแฟนคลับหลายๆคนชื่นชอบเพราะว่าเขามีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีภาษากายที่ดีมีความเป๊ะในการออกงานแบบเป๊ะมากป้าหมอนคือตัวแทนของความเป๊ะเป๊ะแบบเกินร้อยเปอร์เซ็นต์จำได้แบบการประกวดแบบโหเป๊ะมากอะไรเงี้ยแล้วปีนั้นเอกวาดอร์ก็แบบที่ไป train ที่เวเนซุเอลาก็เข้า top ห้าด้วยเลยก็เกือบปาดมงเวเนซุเอลาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเออนี่ก็เป็นสองเป็นสองพันสิบสามนะสองพันสิบสี่ สองพันสิบสี่นี่โคตรดราม่าปีนั้นดราม่ามากเราไปดูรับสมัครด้วยอืมปีนั้นก็ในประกวด Miss Universe Thailand สองพันสิบสี่เนาะก็แอลลี่ก็มาสมัครทุกคนก็คิดว่าม้วนเดียวจบเราไปวันที่รับสมัครที่พารากอนที่ฝ้ายเวลุลีสมัครมาสมัครเรายังจำได้เลยว่าฝ้ายแบบดูไม่ค่อยพร้อมในกับในวันสมัครอะชุดมันกับ อ่าอ่าอันนี้ อันนี้ไม่ดราม่านะเพราะว่ามันมันผ่านมาแล้ว คือแบบชุดยังต้องไม่ มันไม่ไม่พอดีตัวจนมันได้ใส่เข็มกลัดติดข้างหลังชุด ชุด ชุดเดรสสั้นที่มาสมัครชุด cocktail dress ที่มาสมัครอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบจำได้ว่าน้องเขาเรียนภาษามิตรแล้วก็ได้ภาษาอะไรอย่างเงี้ย แต่เราคิดว่าเฮ้ยคนเนี้ยเข้ารอบแน่นอน แบบแต่แบบคุณแดงต้องเอาไปเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ทุกคนก็มองว่าแอลลี่จะมง แล้วก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะ ไม่ไม่พูดอะไรมากก็แบบท้ายที่สุดแล้วแอลลี่ก็ไปถึงวัน final ก็ช็อก ทุกคนช็อก มาก เป็นปีที่เอาแค่ top สาม คือไม่มี top ห้า เอาแค่ top สาม คนที่หนึ่งได้ที่หนึ่งคือฝ้ายเวลุลี คนที่สองคือเอลลี่ คนที่สามคือน้ำเพชร น้ำเพชรก็มีดราม่ามาทีหลังอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วท้ายที่สุดก็อย่างที่รู้กัน อันนี้อันนี้ไม่ได้ขยายความแล้วกันนะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วแบบ ก็แบบฝ้ายเวลุลีก็ยอมสละตำแหน่งให้เอลลี่ไปประกวด Miss Universe แทนอะไรอย่างเงี้ย อืม เอาเอาแค่นี้พอเพราะว่ามันก็เป็นความเจ็บช้ำของหลาย ๆ ฝ่ายเราไม่อยากพูดนะว่า แต่มันก็แบบท้ายที่สุดแล้วฝ้ายเวลุลีก็สละสิทธิ์ให้เอลลี่ไปไปประกวด อะไรอย่างเงี้ย อืม พอเอลลี่ไปประกวด พี่แจ็ค ตอนนั้นพี่แจ็คยังมีชีวิตอยู่ อ่า พี่เลี้ยงของเอลลี่ก็แบบดันเต็มที่อะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่าจะมีปัญหาในการชุดเรื่องเก็บตัวอย่างเงี้ยว่าแบบกระเป๋าหายนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเอลลี่พอไปถึงกองก็ทำได้ดีบ้าง